What I beg you to do.
Now you come to me and you say, Don Corleone.
สวัสดีครับ พบกับผมเกียวและช่องแมวเล่าหนัง วันนี้ผมจะพาทุกคนย้อนไปพูดถึงหนังมาเฟียในตำนาน หนังที่หลายๆ คนยกให้เป็นหนังมาเฟียที่ดีที่สุดตลอดกาลครับ หนังนี้เป็นที่มาของประโยคสุดคูลอย่าง ผมจะให้ข้อเสนอที่คุณไม่สามารถปฏิเสธได้ โดยที่หนังนั้นจะย้อนกลับไปในปี 1972 ที่ประเทศอเมริกาครับ ในยุคที่มาเฟียจากอิตาลีนั้นกำลังเฟื่องฟูสำหรับใครที่อยากไปดูเอง ผมแนะนำให้ข้ามคลิปนี้ไปเลยนะครับ ส่วนใครที่ไม่อยากจะดูเนี่ย ลองมาฟังผมเล่าดูครับ
Men are coming here to kill him.
ก่อนที่จะเริ่มผมขอกำลังใจจากทุกคน คนละ1ไลค์1 sub มันจะเป็นกำลังใจให้พวกเราทำผลงานได้อย่างมากเลยล่ะครับ ขอขอบคุณทุกคนล่วงหน้าเลยนะครับ
I don't apologize to take care of my family.
ฉากเปิดมาที่ลุงคนหนึ่งกำลังเล่าเรื่องที่ลูกสาวสุดที่รักของเขาเนี่ยถูกข่มขืนครับ และยังถูกซ้อมจนปางตายอีกด้วย เขาไปแจ้งตำรวจ แต่เขาก็ไม่ได้รับความยุติธรรมครับ เขาจึงมาหาดอนคอริโอเน่ครับ เพื่อขอความเป็นธรรม โดยที่เขานั้นพร้อมจะจ่ายเงินไม่อั้น แต่ดอนคอริโอเน่ก็ปฏิเสธเขาไปครับ ดอนนั้นบอกว่าเขาไม่ได้ต้องการเงินครับ แต่เขาต้องการความเคารพมากกว่าตาลุงคนนี้จึงได้ขอเป็นเพื่อนกับดอนครับ และดอนเนี่ยก็ใจอ่อน แล้วก็บอกคุณลุงว่า เดี๋ยวเขาจะจัดการธุระให้ครับ ลุงก็รู้สึกสบายใจขึ้นและเดินออกจากห้องไปครับ ก่อนที่เขาจะออกมาจากห้อง เขาได้จูบมือของดอนครับ แล้วก็เรียกดอนว่า Godfather ภาพตัดมาที่ดอนครับกำลังอยู่ในงานแต่งของลูกสาวเขา ทุกคนในงานกำลังเต้นรำในบ้านกันอย่างมีความสุข แต่ด้านนอกบ้านเนี่ยก็มีตำรวจ FBI ที่คอยมาป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ๆครับ หลังจากนั้นดอนก็ต้องกลับไปที่ห้องทำงาน เพราะว่ามีคนมาขอความช่วยเหลือจากเขาเรื่อยๆเลยครับ ในระหว่างนั้นก็มีเสียงกรี๊ดกราดกันยกใหญ่ดังขึ้น จอห์นนี่ฟอนเทน นักร้องซูเปอร์สตาร์ได้มาปรากฏตัวแล้วก็ขึ้นร้องบนเวทีครับทำให้แขกในงานเนี่ยกรี๊ดกันสลบเลย ไมเคิลลูกชายคนสุดท้องของดอน อดีตทหารผ่านศึก แล้วก็เป็นฮีโร่ในสงครามโลกครั้งที่ 2 ไมเคิลเนี่ยเป็นเพียงคนเดียวที่ไม่ชอบยุ่งเรื่องในแก๊งครับ ไมเคิลได้พาเค แฟนสาวของเขาเนี่ยมาร่วมงานด้วย ไมเคิลได้เล่าให้เคฟังครับว่า เมื่อก่อนตอนที่จอห์นนี่กำลังสร้างชื่อเสียง เขาได้มาขอดอนให้ช่วยเหลือ แล้วก็ทำให้เขาประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ เคทำหน้าตกใจ ไมเคิลจึงรีบบอกไปว่า ตัวเขานั้นไม่ได้มีอิทธิพลเหมือนกับพ่อของเขา และวันนี้จอห์นนี่ก็ได้มาหาดอนอีกครั้งครับ เพื่อขอความช่วยเหลือ โดยที่ครั้งนี้เขาบอกว่าเสียงของเขาเนี่ยเริ่มจะหมดแล้ว และเขาก็อยากผันตัวไปแสดงหนังแทนครับ เขาคาดหวังว่าหนังเรื่องนี้จะทำให้เขากลับมามีชื่อเสียง แล้วก็มีเงินทองอีกครั้ง แต่ติดที่ตัวเขาเนี่ยไม่ได้รับบทครับ เขาจึงได้มาหาดอนเพื่อขอความช่วยเหลืออีกครั้งหนึ่ง ดอนบอกกับจอนนี่ว่าเดี๋ยวเขาจะเป็นคนจัดการเรื่องให้ครับ โดยดอนนั้นจะยื่นข้อเสนอที่ผู้กำกับเนี่ยไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ และในตอนนี้เค้กงานแต่งก็ได้มาถึงแล้ว ดอนจึงได้ลงไปร่วมงานเลี้ยงอีกรอบครับ จากนั้นดอนก็ได้ส่งทนายประจำตระกูลที่ชื่อทอม ซึ่งเป็นลูกเลี้ยงคนสนิท มาเกลี้ยกล่อมให้ผู้กำกับนั้นมอบบทตัวเอกให้กับจอนนี่ แต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จ ผู้กำกับนั้นไม่ยอมตกลงด้วยครับเพราะคิดว่าทอมเนี่ยเป็นนักเลงหัวไม้ที่จอนจ้างมาขู่เขา ทอมจึงกลับบ้านไปพร้อมกับมือเปล่า แต่ในวันรุ่งขึ้นเนี่ยทอมก็ได้กลับไปหาผู้กำกับอีกครั้งหนึ่งครับที่บ้านของเขา ครั้งนี้ผู้กำกับต้อนรับทอมเป็นอย่างดีเลยล่ะครับ พอเขารู้มาว่าทอมนั้นทำงานให้กับดอน ผู้กำกับได้พาทอมไปดูม้าตัวละ600,000เหรียญที่เขาภาคภูมิใจครับ จากนั้นก็พาทอมไปกินข้าวเย็น และก็เริ่มเล่าให้ทอมฟังครับว่าทำไมจอนนี่นั้นถึงไม่ควรจะได้รับงานนี้ครับ ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะจอนนี่เนี่ยได้พานักแสดงหญิงดาวรุ่ง ที่เขาทุ่มเงินมหาศาลปั้นมากับมือ หนีไปแล้วก็ทำให้เขาเสียหน้า เสียเงินไปเป็นจำนวนมาก ซึ่งพอพูดถึงเรื่องนี้นะครับ ผู้กำกับเนี่ยก็ดูจะหัวเสียเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ จากนั้นเขาก็ไล่ทอมกลับบ้าน ซึ่งทอมนั้นก็ยอมกลับไปแต่โดยดีครับ เขาได้บอกกับผู้กำกับไปว่า ถ้าเกิดมันมีข่าวร้ายเกิดขึ้นเนี่ยเขาคงต้องรีบกลับไปรายงานดอนทันทีครับ และในเช้าวันรุ่งขึ้น ผู้กำกับก็ตื่นขึ้นมาครับ พร้อมกับเลือด ซึ่งเขาพยายามจะเปิดผ้าห่มนะครับ เพื่อหาต้นตอของเลือดนั้น เขาก็พบว่าเลือดนั้นมันมาจากม้าแสนรักของเขาครับ เขาจึงกรีดร้องด้วยความเสียใจเป็นอย่างมาก
มาฉัน
จากนั้นโซลอสโซซึ่งเป็นพ่อค้ายารายใหม่ ได้มาขอความช่วยเหลือจากดอนครับ เขาต้องการเงินและก็ connection ทางการเมือง และยังต้องการความคุ้มครองจากดอนด้วยครับ โดยที่เขาจะตอบแทนดอนด้วยเงิน 30% ที่เขาหามาได้จากการขายยาครับ แต่ดอนก็ยังตอบปฏิเสธครับ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่อยากยุ่งกับธุรกิจยาเสพติด และส่งให้บาราซี่เนี่ยไปตามสืบแก๊งที่ชื่อว่าตาตาเลียครับ ซึ่งเป็นหนึ่งใน 5 ครอบครัวของแก๊งมาเฟียในอเมริกา แต่เมื่อบาราซี่ไปถึงเนี่ยเขากลับโดนจัดการซะเองครับ ดูเหมือนว่าพวกตาตาเลียนั้นจะรู้ทันดอนอยู่แล้ว หลังจากนั้นตาตาเลียก็ได้ส่งคนไปดักยิงดอนต่อครับ ในขณะที่เขากำลังไปซื้อผลไม้ ข่าวลือนั้นได้แพร่สะพัดออกไปว่าดอนคอริโอเน่นั้นเสียชีวิตแล้ว หลังจากนั้นก็มีโทรศัพท์จากโซลอโซโทรมาหาซานติโน่ครับ ซึ่งเป็นลูกชายคนโตของดอน โซลอโซก็บอกไปว่าทอมนั้นถูกเขาจับตัวไป โซลอโซนั้นพยายามเกลี้ยกล่อมครับให้ทอมเนี่ยช่วยเหลือเขา โดยให้ทอมเนี่ยไปกล่อมพี่น้องทุกคนครับว่าอย่ามาทำอะไรบุ่มบาม แล้วก็ให้คุยกันดีๆ หลังจากนั้นเขาก็ปล่อยตัวทอมกลับไป หลังจากที่ทอมกลับไปเนี่ยลูกน้องของโซลอโซก็รีบขับรถมาหาครับแล้วก็บอกกับโซลอโซไปว่าดอนนั้นยังไม่ตายครับดอนถูกยิงไปถึง5นัดนะครับแต่ก็ยังรอดมาได้คืนนั้นเนี่ยครอบครัวคอริโอเน่ก็ได้จัดการประชุมขึ้นครับและไมเคิลน้องชายคนเล็กก็ได้เข้าร่วมประชุมด้วย ในขณะที่พวกเขาหารือกันอยู่ได้มีคนมาแจ้งข่าวครับว่าบาราซี่นั้นถูกเก็บไปแล้วครับไมเคิลไม่อยากให้เคแฟนสาวของเขาเนี่ยจะต้องเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้เขาจึงบอกให้เคนั้นกลับบ้านไปครับส่วนตัวเขาเนี่ยก็ได้มุ่งหน้าไปยังโรงพยาบาลครับที่ดอนรักษาตัวอยู่ และเมื่อไปถึงก็พบว่าโรงพยาบาลแห่งเนี้ยไม่มีคนอยู่เลยครับเขารู้สึกได้ว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติเพราะพยาบาลหมอแล้วก็คนอื่นๆเนี่ยหายไปกันหมดเลยครับไมเคิลจึงรีบวิ่งไปที่ห้องของดอนเมื่อไปถึงก็พบว่าดอนนั้นยังคงนอนไม่ได้สติอยู่ครับและทันใดนั้นเองก็มีนางพยาบาลโผล่มา
มาทำอะไรที่นี่
จากนั้นเธอก็ถามไมเคิลว่าเขามาทำอะไรตรงนี้และนางพยาบาลก็ได้บอกให้ไมเคิลนั้นกลับไปนะครับเพราะคนไข้เนี่ยต้องการพักผ่อนพยาบาลเนี่ยพยายามจะไล่ไมเคิลกลับไมเคิลจึงบอกพยาบาลว่าให้เขาช่วยย้ายเตียงดอนเนี่ยไปอยู่ที่ห้องอื่นได้ไหมและเขาก็โทรหาซานติโน่ครับแล้วก็บอกเล่าถึงเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลซานติโน่เนี่ยจึงได้ส่งคนไปสมทบกับไมเคิลเมื่อไมเคิลย้ายห้องให้ดอนเสร็จครับเขาจึงวางแผนมาดักรอมือปืนที่เขาคิดว่าแก๊งตาตาเลียเนี่ยน่าจะเป็นคนส่งมาเพื่อที่จะเก็บดอนครับจนกระทั่งเขาได้ยินเสียงคนเดินไมเคิลจึงวิ่งเข้าไปชาร์จทันทีครับแต่กลับพบว่าชายลึกลับคนนั้นไม่ใช่มือปืนแต่กลับเป็นเอนโซคนขายขนมปังที่ดอนไปซื้ออยู่บ่อยๆเขาเป็นห่วงดอนจึงแวะมาเยี่ยมดอนเฉยๆครับไมเคิลจึงชวนเอนโซไปยืนรอหน้าโรงพยาบาลและทำตัวเหมือนเป็นคนคุ้มกันทันใดนั้นรถมือปืนก็ได้มาถึงครับรถคันนั้นจอดนิ่งดูท่าทีของไมเคิลและเอนโซไมเคิลจึงบอกเอนโซให้ล้วงกระเป๋าทำเหมือนว่าเขากำลังถือปืนอยู่ครับพวกมือปืนจึงลังเลอยู่พักหนึ่งจนกระทั่งไมเคิลเนี่ยออกอุบายทำเป็นไปหยิบปืนในเสื้อโค้ทครับพวกมือปืนเห็นท่าไม่ดีจึงรีบออกรถหนีไปและเมื่อผ่านไปครู่หนึ่งรถตำรวจกลับแห่มาเต็มถนนเลยครับจากนั้นพวกเขาก็จับตัวไมเคิลครับไมเคิลจึงรู้ได้เลยว่าพวกตำรวจนี้เองที่เป็นคนเคลียร์โรงพยาบาลเพื่อให้มือปืนเนี่ยเข้าไปจัดการกับดอนได้อย่างง่ายๆผู้กองแม็กคัสกี้ตำรวจกังฉินเนี่ยได้ซ้อมไมเคิลครับเขากำลังจะจับตัวไมเคิลไปโรงพักทันใดนั้นเองกำลังหนุนที่ซานติโน่ส่งมาเนี่ยมาถึงพอดีครับทอมได้จ้างนักสืบเอกชนที่มีใบอนุญาตพกปืนอย่างถูกกฎหมายมาคุ้มครองดอนและใช้ไหวพริบในเรื่องข้อกฎหมายเคลียร์กับผู้กองให้ปล่อยตัวไมเคิลไปเมื่อไมเคิลกลับมาถึงบ้านเนี่ยเขาพบว่ามีการป้องกันอย่างแน่นหนาครับตอนนี้ซานติโน่กำลังรวบรวมลูกน้องเพื่อไปถล่มแก๊งตาตาเลียแล้วก็จัดการกับโซลโซพ่อค้ายา แต่ทอมนั้นกลับไม่เห็นด้วย ทอมอยากให้พวกเขาเจรจากันมากกว่าครับเพราะคิดว่าถ้าดอนอยู่เนี่ยดอนก็คงจะทำแบบเดียวกัน ทอมจึงบอกกับซานติโนว่าตำรวจในพื้นที่เนี่ยได้ถูกพ่อค้ายาเนี่ยซื้อตัวไว้หมดแล้ว พวกเราคิดว่าคงจะเข้าถึงตัวซอลโซได้ยากครับ เพราะไม่มีใครที่กล้ายิงตำรวจในนิวยอร์ก ซึ่งหากทำแบบนั้นเนี่ยครอบครัวมาเฟียทั้ง 5 ก็อาจจะไม่หนุนหลังพวกเขาอีกต่อไป connection ที่ดอนเคยสร้างไว้อาจจะถูกทำลายไปเลยครับ แต่ไมเคิลนั้นก็รู้สึกไม่ค่อยพอใจกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากครับเพราะพ่อเขาเนี่ยถูกยิง แล้วก็กำลังจะถูกตามเก็บ แต่เขาก็เป็นคนอาสานะครับที่จะไปไกล่เกลี่ยเรื่องราวทั้งหมด ไมเคิลจึงออกอุบายครับให้ครีเมนซ่ามือขวาของดอน สืบว่าโซลโซเนี่ยจะจัดการประชุมกันที่ไหน และเมื่อรู้สถานที่ให้จัดการซ่อนปืนเอาไว้ครับ เพราะไมเคิลเนี่ยจะต้องโดนค้นตัวอย่างแน่นอนครับถ้าเกิดเข้าไปในงานทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถพกอาวุธติดตัวไปได้ พอได้ปืนเนี่ยไมเคิลจะจัดการกับโซลโซแล้วก็ผู้กองแมคเครนซี่ไปพร้อมกันเลยครับ จากนั้นเขาก็จะหนีไปกบดานที่อื่นสักปี 2 ปีครับ เมื่อมาถึงร้านอาหารอิตาเลียน สถานที่ใจกลางในการเจรจาครับโซลโซได้พยายามบอกไมเคิลว่า มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเลยสักนิด ทั้งหมดเนี่ยมันคือเรื่องของธุรกิจครับ เขาหวังว่าไมเคิลจะตอบตกลงกับเขา สิ่งที่โซลโซต้องการนั้นก็คือสันติ จากนั้นไมเคิลก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำเขาเข้าไปหยิบปืนที่ครีเมนซ่าเอาไปซ่อนไว้เนี่ย แล้วก็ออกมานั่งตามปกติ โซลโซก็พยายามโน้มน้าวให้ไมเคิลจบเรื่องนี้นะครับ สถานการณ์นั้นก็เริ่มจะกดดันขึ้นเรื่อยๆ ทันใดนั้นเองครับ ไมเคิลก็ควักปืนออกมาแล้วก็ยิงโซลโซและผู้กองแมคเคนซี่ไปเลยครับ ก่อนที่เขาจะทิ้งปืนแล้วก็เดินออกจากร้านไป ศพทั้งคู่เนี่ยนอนตายอยู่ในร้านอาหาร และนั่นเองที่เป็นตัวจุดชนวนสงครามมาเฟียครั้งแรกในรอบทศวรรษนี้ครับ วันรุ่งขึ้นหนังสือพิมพ์ทุกฉบับเนี่ยต่างพาดหัวเกี่ยวกับเรื่องที่ผู้กองแมคเคนซี่ตายครับ เรื่องแก๊งมาเฟียที่ไม่เกรงกลัวกฎหมาย เรื่องที่ตำรวจนั้นมีเอี่ยวกับคดียาเสพติด แก๊งบาซินี่เนี่ยบอกว่าเป็นการแก้แค้นครับ แล้วก็เป็นสงครามมาเฟีย 3 เดือนต่อมาครับ ดอนก็ได้กลับบ้านเป็นครั้งแรก ครอบครัวคอริโอเน่เนี่ยได้รายงานสถานการณ์ให้ดอนฟังครับ โซลโซโดนเก็บไปพร้อมกับผู้กองแล้ว และนี่เป็นเรื่องใหญ่เพราะมีตำรวจตาย พวกเขาได้ปล่อยข่าวออกไปครับ ว่าผู้กองมีเอี่ยวกับคดียาเสพติด เรื่องจึงพอทุเลาลง ไมเคิลนั้นเป็นคนยิงทั้งคู่ครับ และตอนนี้เขาก็กำลังเก็บตัวอยู่ หลังจากที่ครอบครัวคอริโอเน่เนี่ยมานั่งกินข้าวกันพร้อมหน้าพร้อมตา ระหว่างที่กินข้าวซานติโนก็พูดถึงเรื่องงานขึ้นมาครับ แต่ถูกคอนนี่น้องสาวคนสุดท้องที่เพิ่งแต่งงานไปเนี่ยเบรกเอาไว้ คาร์โลแฟนของเธอเนี่ยหันไปต่อว่าครับ บอกให้เธอหุบปากครับซันนี่เนี่ยไม่พอใจที่น้องเขาถูกพูดจาแบบนั้น เขาก็เลยตักเตือนคาร์โลไปครับ ในตอนนี้บรรยากาศในวงข้าวเนี่ยก็ไม่ค่อยจะดีแล้ว คุณแม่จึงพูดตัดบทแล้วก็ให้กินอาหารกันต่อ กลับมาที่ไมเคิลนะครับ ตอนนี้เขากำลังอาศัยอยู่ในนอกเมืองครับ อยู่กับบอดี้การ์ดอีก 2 คน เขากบดานอยู่ที่คอริโอเน่ ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆ ในบ้านเกิดของดอนในอิตาลีครับ เป็นที่รกร้างห่างไกลผู้คน ระหว่างทางเนี่ยเขาได้เจอหญิงงามคนหนึ่งที่สะกดเขาไว้ได้ในทันทีที่เห็นครับ ภายหลังเนี่ยเขาได้ทราบชื่อเธอว่าเธอเนี่ยชื่ออพอลโลเนีย เธอเป็นลูกสาวของเจ้าของร้าน ด้วยความเก๋าเกมของไมเคิลเขาได้บอกกับลุงเจ้าของร้านพ่อของอพอลโลเนีย ว่าอยากจะรู้จักกับลูกสาวของคุณ พวกเขาจะคุยกันให้อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ จนพ่อของเธอเนี่ยยอมใจอ่อนแล้วก็ยอมพาลูกสาวมาทำความรู้จักกับไมเคิลในที่สุดครับ ซึ่งทั้งคู่ก็ดูจะมีความสุขกันมาก กลับมาที่ซานติโน่ครับ ตอนนี้เขากำลังจะไปเยี่ยมน้องสาว เมื่อมาถึงก็พบว่าเบ้าตาของคอนนี่เนี่ยมีรอยช้ำ มีร่องรอยของการถูกซ้อม คอนนี่นั้นรีบเบรกซานติโน่ทันที เพราะว่าซานติโน่เนี่ยกำลังจะเข้าไปเอาเรื่องกับคาร์โลแฟนของเธอครับ ซานติโน่จึงพูดขึ้นมาว่าเขาไม่อยากทำร้ายพ่อของหลานหรอกนะ ซึ่งตอนนี้ทำให้เรารู้ว่าคอนนี่เนี่ยเธอกำลังตั้งครรภ์อยู่ครับ แต่แล้วซานติโน่ก็กลับผิดคำพูด เขาออกตามล่าคาร์โลจนพบครับ จากนั้นเขาก็กระทืบไปชุดใหญ่เลยครับ
ดูหน่อย
ในเวลาต่อมาไมเคิลได้จัดพิธีวิวาห์ตามความเชื่อของทางศาสนาคริสต์กับอพอลโลเนียที่อิตาลีครับ จากนั้นเนี่ยทุกอย่างก็ราบรื่น ในคืนนั้นไมเคิลก็ได้เข้าเรือนหออย่างมีความสุข ขณะเดียวกันเคแฟนสาวชาวอเมริกันของไมเคิลเนี่ยก็ออกไปตามหาไมเคิลที่บ้านครับ เธอบอกกับทอมว่าเธอไม่สามารถจะติดต่อกับไมเคิลได้เลยโทรไปก็ไม่รับ เขียนจดหมายไปก็ไม่ตอบ ตอนนี้ไมเคิลอยู่ที่ไหน ซึ่งทอมนั้นได้แต่ปลอบเคครับ และบอกกับเคว่าไมเคิลนั้นปลอดภัยแน่ๆ แต่เขาเองก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ไมเคิลอยู่ที่ไหน ภาพตัดมาอีกครั้งครับที่บ้านของคาโลและคอนนี่ ตอนนี้มีโทรศัพท์ปริศนาดังขึ้น คอนนี่จึงเดินไปรับสายครับ ท้องของเธอนั้นใหญ่ขึ้นมาก ปลายโทรศัพท์มีเสียงผู้หญิงถามหาคาโล หญิงปริศนาบอกว่าฝากบอกคาโลหน่อยนะ คืนนี้เธอจะไปหาเขาไม่ได้แล้ว จากนั้นเธอก็วางสายไปครับ ทิ้งให้คอนนี่เนี่ยโมโหจนสุดขีดเลยครับ เธอจึงเดินไปต่อว่าคาโลอย่างหนัก แต่คาโลนั้นกำลังจะออกไปข้างนอกครับ จึงไม่สนใจคอนนี่เลย เธอจึงบอกให้กินอาหารที่เธอเพิ่งทำให้เสร็จก่อน จากนั้นเนี่ยคาโลก็เริ่มหงุดหงิดใส่คอนนี่ เธอจึงบอกให้กินอาหารที่เธอเพิ่งทำเสร็จก่อนครับ แต่คาโลเนี่ยก็ยังไม่สนใจเธออยู่ดี คอนนี่หงุดหงิดมากครับ เธอเดินไปทำลายข้าวของด้วยความโมโห และทั้งคู่เนี่ยก็ทะเลาะกันอย่างรุนแรง คาโลจึงหยิบเข็มขัดครับมาไล่ฟาดคอนนี่ เมื่อจบเรื่องเนี่ยคอนนี่ก็โทรไปบอกที่บ้านเลยครับ เมื่อซานติโน่รู้ข่าว เขารีบเบิ่งรถออกไปทันทีครับ หวังจะไปซัดหน้าคาโลให้หงายเลยครับ เมื่อเขาขับรถมาถึงทางด่วนเนี่ยเขาก็ได้ถูกรถคันข้างหน้าเนี่ยขวางไว้ครับ ทันใดนั้นเองกลุ่มชายลึกลับ พร้อมอาวุธครบมือโผล่มายิงกราดเข้าใส่ซานติโน่ครับ พวกมันใช้ปืนกลยิงแบบไม่ยั้ง สุดท้ายแล้วซอนนี่ได้เสียชีวิตลงคาที่ ทอมได้แจ้งข่าวการตายของซานติโนให้ดอนวีโต้ทราบ ดอนวีโต้ก็บอกกับทอมว่าห้ามมีการแก้แค้น ห้ามมีการสืบสวนให้เรียกแก๊งทั้ง5เนี่ยมาประชุมกันเพื่อสงบศึกเรื่องนี้ เขาบอกให้ทอมนั้นโทรนัดกับโบนาเซราโบนาเซรานี่คือตะลุงในตอนต้นเรื่องครับที่มาขอความช่วยเหลือ และก็ขอเป็นเพื่อนกับดอน ซึ่งที่ดอนเรียกเขามาในวันนี้เนี่ยเขาอยากให้ลุงช่วยแต่งศพของซานติโนให้ครับ เนื่องจากซอนนี่นั้นถูกกระสุนยิงจนพรุน และไม่อยากให้แม่ของเขาเนี่ยจะต้องมาเห็นภาพอะไรแบบนี้ จากนั้นครับไมเคิลครับระหว่างที่เขากำลังใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับอพอลโลเนียก็ได้มีคนมาแจ้งข่าวเรื่องการเสียชีวิตของซานติโนและก็บอกให้เขาย้ายที่อยู่ครับเพราะตอนนี้ที่นี่นั้นไม่ปลอดภัยอีกแล้วไมเคิลจึงเตรียมเก็บของและบอกให้ลูกน้องของเขาไปเตรียมรถครับเมื่อเขากำลังจะไปขึ้นรถเขาก็ได้สังเกตเห็นท่าทีแปลกๆของลูกน้องตัวเองเมื่อเขาเห็นไมเคิลมาหาเขาตกใจและรีบวิ่งหนีไปทันทีครับทันใดนั้นอพอลโลเนียก็บอกไมเคิลครับว่าให้รออยู่ตรงนั้นก่อนเดี๋ยวเธอเนี่ยจะเป็นคนขับรถไปรับไมเคิลไมเคิลนั้นรีบห้ามอพอลโลเนียทันทีครับแต่ก็ไม่ทันการรถนั้นระเบิดขึ้นและอพอลโลเนียเนี่ยเสียชีวิตลงในทันทีขณะเดียวกันนั้นครอบครัวของแก๊งมาเฟียทั้ง5เนี่ยกำลังประชุมกันดอนวิโต้พูดถึงสิ่งที่เขาต้องสูญเสียไปโดยมีดอนบาซินี่เนี่ยนั่งอยู่บนหัวโต๊ะ การประชุมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อหาวิธียุติสงครามในครั้งนี้ปัญหาทั้งหมดนั้นเริ่มมาจากที่ดอนวิโต้เนี่ยไม่ยอมให้พวกเขาใช้ connection ทางการเมืองในเรื่องยาเสพติดเพราะเขามองว่ามันจะทำให้ครอบครัวมาเฟียเนี่ยตกต่ำครับและจะทำลายอนาคตของทุกคนยาเสพติดนั้นมันต่างจากธุรกิจผู้หญิงเหล้าการพนันบทสรุปเนี่ยดอนเขายอมครับให้มีการขายยาเกิดขึ้นได้แต่จะต้องมีการควบคุมนะครับไม่ให้ขายแก่เด็กๆแต่พวกแก๊งตาตาเลียเนี่ยก็ยังกลัวว่าดอนเนี่ยจะมาล้างแค้นพวกเขาครับเพราะว่าพวกเขาได้ฆ่าลูกชายไปดอนจึงบอกว่าเขาจะยอมปล่อยเรื่องซานติโนตายไปก็ได้ถ้าทุกแก๊งนั้นรับรองความปลอดภัยให้กับไมเคิลมิเช่นนั้นเขาจะไม่ยอมแน่ๆครับและทุกคนก็รู้ว่าดอนวิโต้เนี่ยเป็นคนรักษาคำพูดเป็นอย่างมากครับตาตาเลียก็ได้มาสวมกอดกับดอนวิโต้ครับและเป็นอันจบประชุมอย่าง happy ending ครับ จากนั้นระหว่างนั่งรถกลับบ้านครับดอนก็ได้บอกกับทอมไปว่าวันนี้เขารู้แล้วว่าบาซินี่นี่แหละตัวการผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดเพราะลำพังแค่แก๊งตาตาเลียเนี่ยพวกนั้นไม่มีทางกล้าต่อกรกับซานติโน่แน่เมื่อไมเคิลกลับมาที่อเมริกาได้สักพักครับเขาก็กลับไปหาเคอดีตแฟนที่เคยคบกันมาเขาเล่าให้เคฟังว่าตอนนี้เขากลับมาทำงานให้กับพ่อตอนนี้พ่อเขาป่วยหนักมากเคดูจะไม่ชอบใจที่ไมเคิลไปทำงานกับพ่อของเขาครับไมค์จึงบอกกับเคว่าอีก 5 ปีเนี่ยตระกูลคอริโอเน่จะกลายเป็นตระกูลที่ถูกกฎหมายและก็ไม่มีอะไรที่เคต้องเป็นกังวลเลยครับไมเคิลพยายามหว่านล้อมเต็มที่เขาถึงขั้นบอกกับเคว่าเขาจะแต่งงานกับเธอครับและในที่สุดเคก็ตกลงยอมไปกับไมเคิลครับหลังจากนั้นไม่นานลูกน้องคนสนิทครีเมนซ่าและเทสซิโอก็ออกมาคุยกับดอนว่าตอนนี้แก๊งบาซินี่นั้นเริ่มมารุกรานถิ่นหากินของพวกเขาแล้วครับเขาขอร้องให้ดอนยอมรับคนเข้าแก๊งเพิ่มครับเพื่อที่จะมีกำลังเสริมในการโต้ตอบแต่ไมเคิลเนี่ยไม่ยอมครับเพราะรู้ว่ากำลังหาข้ออ้างเพื่อที่จะถล่มครอบครัวของเขาอยู่ไมเคิลบอกว่าขอเวลาเขาอีก6 เดือนครับเขากำลังจะย้ายไปที่เนวาดาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะให้2คนนี้ออกไปตั้งแก๊งใหม่อย่างที่เขาต้องการครับแต่ทั้งคู่เนี่ยก็ยังไม่วางใจ เขารู้สึกไม่เชื่อใจไมเคิลจึงได้บอกให้ดอนนั้นทำอะไรสักอย่าง ดอนจึงบอกทั้งคู่ไปว่า ถ้าทั้งคู่เนี่ยเชื่อใจเขาครับ ให้ทำตามอย่างที่ไมเคิลบอกเถอะ เพราะตอนเนี้ยไมเคิลก็กำลังเจรจาแล้วก็ทำเรื่องราวทุกอย่างอยู่ครับ เมื่อพวกเขาย้ายไปเนวาดาไมเคิลจะให้คาโลเนี่ยมาเป็นมือขวาของเขาครับ และให้ทอมนั้นอยู่บ้านครับ เพราะทอมไม่เหมาะกับงานนี้ โดยไมเคิลนั้นต้องการให้ทอมเนี่ยอยู่กับดอนไปก่อนครับ ไมเคิลบินไปเนวาดาเพื่อเจรจาธุรกิจ เฟรโดพี่ชายคนเดียวของเขาที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ได้ออกมาต้อนรับเขาเป็นอย่างดีครับ เมื่อมาถึงโรงแรมเฟรโดก็พาไมเคิลมายังห้องประชุม ที่เขาเตรียมสาวๆ แล้วก็ดนตรีเอาไว้ครับ รวมถึงพาจอนนี่มาต้อนรับไมเคิลด้วย แต่ไมเคิลบอกกับพวกนั้นว่าให้ออกไปให้หมดครับ เขามาที่นี่เพื่อที่จะคุยธุระ และก็จะเดินทางกลับในวันพรุ่งนี้แล้วครับ ไมเคิลได้เล่าให้จอนนี่และเฟรโดฟังครับว่าเขากำลังจะมาเปิดธุรกิจที่นี่ แล้วก็จะซื้อโรงแรมแล้วก็คาสิโนต่อจากโมกรีน ซึ่งเป็นหัวหน้าแก๊งมาเฟียในลาสเวกัสที่เฟรโดทำงานให้ เฟรโดก็บอกกับไมเคิลไปว่าโมกรีนนั้นรักธุรกิจของเขามากเลยครับ แล้วก็คิดว่าเขาไม่มีทางที่จะยอมขายง่ายๆแน่ ไมเคิลก็ตอบกลับไปนะครับว่าเขาจะยื่นข้อเสนอที่โมกรีนนั้นไม่มีทางที่จะปฏิเสธได้ ซึ่งหากดีลนี้มันเกิดขึ้นจริง ๆ เขาจะขอให้จอห์นนี่เนี่ยพาเพื่อนๆมาช่วยกันโปรโมทโรงแรมแล้วก็คาสิโนให้กับเขาหน่อยครับ จอห์นนี่ก็ตอบตกลงแล้วก็บอกว่าเขายินดีที่จะช่วยทุกอย่างเลยครับ ในขณะเดียวกันครับหนุ่มแว่นโมกรีนเจ้าของคาสิโนเนี่ยได้เดินเข้ามาพอดี ไมเคิลจึงเอ่ยปากว่าเขาอยากจะซื้อโรงแรมแล้วก็คาสิโนทั้งหมดเลยครับเพราะธุรกิจเนี่ยมันกำลังจะเจ๊งแล้ว และถ้าให้ครอบครัวคอริโอเน่ไปบริหารต่อเนี่ยจะต้องบริหารได้ดีกว่าอย่างแน่นอน โมกรีนก็โมโหเลยครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนช่วยดูแลเฟรโดนะตอนที่ครอบครัวกำลังลำบาก และตอนนี้เนี่ยครอบครัวคอริโอเน่กำลังแย่อยู่ด้วย ดอนก็ป่วย แถมกำลังถูกบาซินี่ไล่ต้อนให้ออกจากนิวยอร์ก จากนั้นอยู่ดีๆ ก็จะมายึดโรงแรมคนอื่นไปง่ายๆ อย่างนี้หรอ โมกินจึงบอกว่าเขานั้นน่ะได้คุยกับบาซินี่แล้ว และเขาจะทำข้อตกลงกับบาซินี่แทนครับ ไมเคิลจึงบอกให้โมกีนเนี่ยไปคิดราคามาเลยว่าอยากจะขายเท่าไหร่ และยังบอกอีกนะครับว่าเขาจะกลับในวันพรุ่งนี้แล้ว เฟโดจึงอาสาเป็นคนไปไกล่เกลี่ยให้ครับ โดยเขาพยายามจะเข้าทางทอม ให้ทอมเนี่ยไปคุยกับดอน แต่ทอมก็บอกไปว่าตอนนี้เนี่ยดอนให้ไมเคิลเนี่ยเป็นคนคุมแทนแล้ว เฟรโดนั้นไม่คุยกับไมเคิลด้วยตัวเองได้เลย เมื่อโมกรีนได้ยินอย่างนั้นก็เดินออกจากห้องไปทันทีครับ ไมเคิล เค และก็ลูกชายของเขาเนี่ยได้เข้ามาหาดอนครับ เคได้บอกกับไมเคิลว่าคอนนี่กับคาโลเนี่ยกำลังจะมีลูก และพวกเขาอยากให้ไมเคิลมาเป็นพ่อทูนหัวของเด็ก ไมเคิลจึงบอกว่าเขาขอเวลาตัดสินใจก่อน จากนั้นไมเคิลก็มาหาดอนครับ ซึ่งดอนนั้นได้เตือนไมเคิลไปว่าบราซินี่เนี่ยน่าจะเป็นฝ่ายเปิดเกมก่อนอย่างแน่นอนครับ โดยบราซินี่จะเริ่มติดต่อกับคนรอบตัวไมค์ครับ พยายามทำให้ไมเคิลตายใจ จากนั้นเขาก็จะนัดไมเคิลไปเข้าที่ประชุมครับ โดยสถานที่เนี่ยเขาจะเลือกสถานที่ที่ไมเคิลคิดว่าตัวเขาจะปลอดภัยแน่นอนครับ โดยผ่านตัวกลางที่ไมเคิลได้ไว้ใจ และพวกเขาก็จะลอบสังหารไมเคิลในที่ประชุมครับ หลังจากนั้นดอนก็ขอโทษไมเคิลครับ ที่วันๆเนี่ยเขาเอาแต่พูดเรื่องวงการมาเฟียให้กับไมเคิลฟัง แต่เพียงเพราะเขาเนี่ยไม่อยากให้ไมเคิลเนี่ยประมาทครับ จากนั้นดอนก็ถามถึงสารทุกข์สุขดิบ ไมเคิลก็บอกว่าเขากับลูกเมียเนี่ยมีความสุขดี คุยกันไปสักพักดอนก็บอกว่าเขาไม่เคยคิดเลยครับ ที่จะให้ไมเคิลมาทำงานในวงการนี้ ถ้าเป็นซานติโน่เนี่ยคงไม่มีปัญหาอะไร แต่เฟโดนั้นก็ไม่ค่อยจะได้เรื่องเท่าไหร่ แต่ถึงยังไงเขาก็ไม่เคยนึกเสียใจครับ เขาสามารถเลี้ยงครอบครัวทั้งหมดไว้ได้ เขาใช้ชีวิตตั้งอยู่บนความไม่ประมาท ไมเคิลก็ได้บอกดอนไปนะครับว่าไม่ต้องเป็นห่วงเลย เขาจะเป็นคนจัดการทุกอย่างให้เองครับ ดอนก็ย้ำกับไมเคิลอีกทีครับว่าคนที่จะไกล่เกลี่ยเรื่องนี้แหละ คือคนที่ทรยศนะ ไมเคิลห้ามลืมเด็ดขาด ดอนตอนนี้นั้นสลัดคราบหัวหน้ามาเฟียไปแล้วครับ เขากลายเป็นแค่ลุงแก่ๆ ที่มีความสุขกับการเลี้ยงหลานๆ เขาเล่นกับลูกไมเคิลอย่างเอ็นดูครับ ทั้งคู่วิ่งไล่จับกันอยู่สักพัก ก่อนที่อยู่ๆ ดอนก็เกิดอาการช็อกครับ แล้วก็ล้มลงเสียชีวิตในเวลาต่อมา ภาพตัดมาที่งานศพของดอนครับ มันเป็นงานฝังศพตามพิธีของศาสนาคริสต์ ในงานมีผู้เข้าร่วมมากมายครับ รวมถึงครอบครัวมาเฟียทั้ง 5 ด้วย ไมเคิลนั่งจับผิดผู้คนในงานอย่างไม่ละสายตาเลยครับ สักพักเทซิโอเนี่ยก็เดินมาหาไมเคิลครับ บอกกับเขาว่าบาซินี่เนี่ยต้องการจะคุยกับเขาครับ ไมเคิลนั้นตอบตกลงไปในทันทีครับ เทซิโอบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเป็นคนจัดการทุกอย่างให้เอง ให้ไมเคิลเนี่ยไปประชุมในถิ่นที่เขาดูแลอยู่ไมเคิลเนี่ยไม่ต้องกังวลแล้วก็จะปลอดภัยอย่างแน่นอน จากนั้นเนี่ยเทซิโอก็เดินจากไปแล้วก็เข้าไปหาบาซินี่ ทุกคนที่มาร่วมงานก็ไปยืนห้อมล้อมบาซินี่ครับ ทอมบอกกับไมเคิลครับว่าเขาคิดมาตลอดนะครับว่าคนที่หักหลังเนี่ยน่าจะเป็นคลีเมนซ่า แต่เขาเนี่ยคิดไม่ถึงจริงๆครับว่าเทซิโอนั่นแหละคือคนที่ทรยศครับ ไมเคิลก็ตอบกลับไปครับว่ามันคือการเดินหมากที่ฉลาดครับ เทซิโอนั้นฉลาดกว่าคลีเมนซ่าเสมอ จากนั้นเขาตัดสินใจที่จะเป็นพ่อทูนหัวของลูกคาโลและคอนนี่ครับ เมื่อเสร็จพิธีศีลล้างบาปเนี่ยเขาจะไปพบกับบาซินี่ และก็แก๊งตาตาเลีย รวมถึงหัวหน้าแก๊งทุกคนแน่นอนครับ ในวันงานไมเคิลกำลังทำพิธีอยู่ เพลงในโบสถ์นั้นเริ่มบรรเลงพร้อมกับบทสวด ลูกน้องของไมเคิลนั้นกำลังเตรียมปืน เตรียมรถ บางคนก็หาชุดตำรวจมาปลอมเป็นตำรวจจราจร แล้วก็คอยไล่รถที่มา ส่วนคลีเมนซ่าเนี่ยเดินขึ้นบันไดครับไปดักรอที่หน้าลิฟต์ อีกคนเนี่ยไปตัดผมโกนหนวดโกนหน้าอยู่ที่ร้าน barber ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังเตรียมงานใหญ่กันอยู่ครับ เมื่อบาทหลวงสวดเสร็จ ลูกน้องไมเคิลเข้าประจำที่ คลีเมนซ่าเอา shotgun ออกมาดักยิงคนในลิฟต์ ลูกน้องที่ไปตัดผมจัดการกับโมกรีนที่กำลังทำสปาอยู่ครับ อีกคนดักยิงที่ประตูหน้า ส่วนตาตาเลียเนี่ยถูกชายสองคนถือปืน บุกยิงในห้อง ขณะที่เขากำลังอยู่บนเตียงกับสาว ทั้งคู่เสียชีวิตทันทีครับ บาราซี่ถูกคนที่ปลอมตัวเป็นตำรวจ ยิงขณะเดินมาขึ้นรถ และเมื่อเสร็จพิธีล้างบาป ก็มีลูกน้องมารายงานไมเคิล ไมเคิลจึงบอกคาร์โลไปว่า พวกเรานั้นยังไปเวกัสไม่ได้ มีงานด่วนเข้ามาครับ ให้คนอื่นไปกันก่อนได้เลย ส่วนเขากับคาร์โลเนี่ยต้องไปเคลียร์งานด้วยกันก่อนครับ ไมเคิลบอกให้คาร์โลไปรอที่บ้านครับ ไมเคิลบอกว่ามีเรื่องสำคัญมาก เดี๋ยวไมเคิลนั้นจะตามไป หลังจากนั้นเนี่ยไมเคิลบอกลาครอบครัวทุกคนครับ แล้วก็บอกว่าเขาจะตามไปในอีกวันสองวัน และทั้งหมดเนี่ยก็แยกย้ายกันไป ทอมนั้นอยู่บ้านกับเทสซิโอ ทั้งคู่กำลังเดินทางไปบรูคลิน เพื่อประชุมหารือต่อจากที่คุยกันในงานศพดอนครับ ระหว่างที่พวกเขาเดินขึ้นรถเนี่ยมีสมุนคนหนึ่งครับเดินมาบอกพวกเขาให้ไปกันก่อนเลยครับ ไมเคิลนั้นจะนั่งรถอีกคันตามมา เทสซิโอนั้นยึกยักครับ แล้วก็บอกสมุนไปว่าทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก เขาอุตส่าห์ plan งานมาเดี๋ยวงานมันจะเสียหมดครับ ทอมเห็นอย่างนั้นก็ออกตัวไปด้วยครับว่าเขาก็ไปไม่ได้เหมือนกัน หลังจากนั้นสมุน 3 คนเข้าชาร์จเทซิโอทันทีครับ เทซิโอรู้เลยครับว่าเขาคงไม่ได้ไปที่บรูคลินแล้วครับ เลยเอ่ยปากให้ทอมนั้นช่วยเหลือเขา ซึ่งทอมก็บอกว่าเขาคงช่วยอะไรไม่ได้ครับ จากนั้นรถคันนั้นก็ได้พาเทซิโอจากไป ไมเคิลกลับมาถึงบ้านพร้อมกับลูกน้อง เขาเดินมาหาคาร์โลที่กำลังโทรศัพท์ครับ ไมเคิลบอกกับคาร์โลว่าเขาต้องชดใช้ให้กับซานติโนครับที่เขาหลอกให้แก๊งบาซินี่เนี่ยมาฆ่าครับไมเคิลนั้นรู้แล้วว่าคาร์โลแกล้งทะเลาะกับพี่สาวของเขาเพื่อหลอกให้ซานติโนมาติดกับครับคาร์โลนั้นก็พยายามบอกไมเคิลนะครับว่าเขาเข้าใจผิดจริง ๆ แล้วเขานั้นคือคนบริสุทธิ์ไมเคิลจึงได้บอกกับคาร์โลไปครับว่าบาซินี่ตายแล้วโมกรีนสตาร์ชี่คูนิโอหัวหน้าแก๊งทั้ง 4 คนนั้นโดนเก็บหมดครับอย่าบอกนะว่าตัวเองบริสุทธิ์สารภาพมาเลยครับและให้สมุนนั้นเอาเหล้ามาให้คาร์โลดื่มไมเคิลบอกว่าไม่ต้องห่วงครับเขาไม่ต้องการให้คอนนี่เนี่ยเป็นแม่ม่ายและอีกอย่างเนี่ยเขาก็เป็นพ่อทูนหัวของลูกคาร์โลด้วยครับคาร์โลแค่จะโดนไล่ออกจากธุรกิจแก๊งเท่านั้นเองและทอมก็จะให้ตั๋วเครื่องบินครับให้บินไปเวกัสหน้าบ้านเนี่ยมีรถรอเขาไปที่สนามบินครับเดี๋ยวไมเคิลจะบอกเมียเขาให้แต่สิ่งหนึ่งที่ไมเคิลไม่รู้ก็คือคาโรนั้นร่วมมือกับใครครับคาโรก็ตอบกลับไปว่าเขาร่วมมือกับบาซินี่ครับเมื่อเก็บของหลังรถเสร็จเขาก็เดินขึ้นรถและคีเมนซ่าที่นั่งรออยู่หลังรถก็เอาเชือกมารัดคอคาโลจนเสียชีวิตเลยครับโดยที่ไมเคิลนั้นยืนดูอยู่หน้าบ้าน ผ่านไปสักพักเมื่อทุกคนกำลังเก็บของในบ้านพวกเขากำลังจะย้ายบ้านครับไปอยู่ที่เวกัสกันระหว่างที่ทุกคนเคลียร์ของอยู่คอนนี่วิ่งร้องไห้ลงมาจากรถครับเพื่อมาหาไมเคิลและเมื่อเธอเจอไมเคิลไมเคิลกำลังนั่งเก้าอี้ของดอนอยู่ครับคอนนี่วิ่งมาต่อว่าเลยครับเธอพูดว่าเธอรู้ว่าไมเคิลนั้นฆ่าสามีของเธอเธอด่าทออย่างหนักครับเธอพูดว่าไมเคิลนั้นรอดอนตายจึงค่อยมาฆ่าคาโลจะได้ไม่มีใครที่ห้ามอะไรเขาได้ครับไมเคิลโทษคาโลที่ทำให้ซานติโนตายแต่เขาไม่เคยคิดถึงคอนนี่ครับเคจึงเข้ามาปลอบคอนนี่แต่คอนนี่ก็ไม่หยุดแล้วก็ฟ้องเคว่าไมเคิลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนยังไงครับถ้าเคเนี่ยอยากรู้ว่าไมเคิลเป็นคนยังไงครับให้ไปเอาหนังสือพิมพ์มาอ่านดูครับว่ามีคนตายไปเท่าไหร่และทั้งหมดเนี่ยเป็นฝีมือของไมเคิลทั้งนั้นและนี่คือตัวตนที่แท้จริงของไมเคิลครับ ตอนนี้คอนนี่เสียสติแล้วครับ ไมเคิลจึงได้ให้ลูกน้องพาเธอขึ้นไปข้างบน ทิ้งให้เหลือแค่ไมเคิลกับเคครับ เคจึงถามไมเคิลว่าที่คอนนี่พูดมาเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ไมเคิลก็ได้แต่ตอบไปว่าอย่ามาถามเขาเรื่องงานได้ไหม เคก็ตื้อครับ จนไมเคิลอารมณ์เสีย เมื่อทั้งคู่เนี่ยเริ่มเย็นลงไมเคิลก็บอกว่าให้เคเนี่ยสามารถถามเขาเรื่องงานได้หนึ่งคำถามครับ ซึ่งเคก็ถามคำถามเดิมครับ เธอถามไปว่าที่คอนนี่พูดมาทั้งหมดนั้นคือเรื่องจริงใช่ไหม ไมเคิลนั้นคิดอยู่ครู่หนึ่งครับ แล้วก็ตอบไปว่าไม่จริงครับ แล้วทั้งคู่เนี่ยก็สวมกอดกัน เคได้ออกจากห้องไป เมื่อเธอออกจากห้องไปแล้วก็หันกลับมามองไมเคิลเนี่ย สมุนของเขาก็ได้มาจูบที่มือของไมเคิลครับ แล้วก็เรียกไมเคิลว่าดอนคอริโอเน่ครับ และประตูนั้นปิดลง
ดอนคอริโอเน่
แล้วก็เป็นอันจบโดยสมบูรณ์ครับ หากใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และทุกท่านก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ ยังไงวันนี้ สวัสดีครับ